โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ข้อควรรู้ในการปั้น monster นะครับหรือว่าเราควรจะปั้น monster ตัวไหนดี วันนี้เราอยู่กับหัวข้อการคัดสรร monster ห้าดาวที่เราจะได้มาหนึ่งตัวเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นตัวไหนกันนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยผมก็จะต้องแบ่งระหว่างผู้เล่นที่เป็นสายฟรีกับผู้เล่นที่เป็นสายเติมก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เป็นสายเติมเนี่ยเติมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็จะได้วาไฟมาหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็น monster ที่ดีมากแล้วก็ทำให้ได้เปรียบผู้เล่นสายฟรีพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าเติมหนักขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะได้แวมไฟด้วยนะครับก็เป็น monster ห้าดาวอีกเหมือนกันนะครับนี่ซึ่งทั้งสองการเติมเนี่ย ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับโดยประมาณแล้วก็จะได้พวก essence ได้พวกอะไรที่ใช้ในการอัพเป็นหกดาวม่วงได้อย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้สายเติมก็จะนำสายฟรีไปนิดหนึ่งแต่ว่าสายฟรีเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับผมก็มีทางเลือกให้เช่นกันนะครับ โดย list ของ monster ห้าดาวที่ควรเลือกเนี่ยผมได้จัดไว้ก็คือตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่ธาตุไฟนะครับถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยจะไม่มีวาไฟเล่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่มาใน list ด้วยนะครับเผื่อคนที่อยากจะเล่นวาไฟแล้วมอนเยอะขนาดนี้สรุปแล้วจะเลือกตัวไหนดีถ้าคุณเป็นสายเติมคุณก็จะมีวาไฟอยู่แล้วคุณก็ไปเลือกมอนตัวอื่นต่อได้เลยสำหรับสายฟรีนะครับอันที่จริงในมอนทั้งหมดที่ผมแปะมาเนี่ยคุณเปิดได้ตัวไหนคุณใช้ตัวนั้นได้เลยครับเพราะว่ามันเก่งทุกตัว หรือไม่คุณก็เลือกตัวที่ชอบหนึ่งตัวในนี้ก็ได้ครับแล้วจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณมีตัวชอบตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องมีตำแหน่งอื่นมาคอยช่วยเหลือซึ่งตัวที่ผมนำมาทั้งหมดมันค่อนข้างจะครบเครื่องในตัวเองนะครับอีกกรณีหนึ่งที่คุณจะเลือกห้าดาวตัวอะไรก็ได้ในนี้นะครับก็คือคุณดันสุ่มได้ตัวใดตัวหนึ่งในนี้แล้วบังเอิญมีสี่ดาวที่เก่งๆติดมาด้วยในการสุ่มรอบเดียวกันคุณก็อาจจะเลือกตัวนั้นไปเลยเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็ได้สองตัวที่ใช้งานได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่คุณจะเลือกได้เลยมาดูเหตุผลกันว่าทำไมผมถึงแนะนำ list นี้นะครับจะเห็นว่ามีธาตุไฟกับธาตุน้ำเยอะกว่าธาตุลมเหตุผลแรกเลยก็คือในช่วงเริ่มต้นของเกมเราจะได้รับภารกิจให้ทำ quest หลักทั้งหมดห้าทวีปซึ่งแต่ละทวีปเนี่ยก็จะมีมอนที่เป็นแต่ละธาตุเช่นทวีปลูเดลินก็จะเป็นมอนธาตุน้ำทั้งหมดทวีปเทสกาก็จะเป็นธาตุไฟทั้งหมดทวีปเอยาก็จะเป็นธาตุลมทั้งหมดทวีปฟูเลนก็จะเป็นธาตุน้ำทั้งหมดสุดท้ายทวีปลูคูลังมาก็จะเป็นธาตุไฟทั้งหมดสังเกตนะครับธาตุน้ำจะมีสองที่ก็คือลูเดลินแล้วก็ฟูเลนส่วนธาตุไฟจะมีที่เทสกาและลูคูลังมาส่วนธาตุลมก็คือจะมีแค่ที่ทวีปเอยาที่เดียวซึ่งธาตุที่ผมแนะนำที่สุดให้ปั้นก็คือธาตุน้ำนะครับเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยอย่างน้อยก็เสมอตัวไปสองภาคแล้วแล้วก็ชนะไปอีกสองทวีปจะแพ้ก็แค่ทวีปเอยาทวีปเดียวเท่านั้นซึ่งสองทวีปแรกอะครับต่อให้เราเล่นตัวแพ้ทางอะมันก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่ามันง่ายมันจะมายากแค่สามทวีปหลังซึ่งทวีปเอยาเนี่ยมอนตัวเดียวที่ยากที่สุดที่ผมเจอเลยก็คือตัวบอสที่ถ้ำต่อมน้ำตานะครับบอสตัวนี้เลยซึ่งผมมีวิธีผ่านอยู่โดยที่ไม่ต้องพึ่ง monster เลยสักตัวหมายความว่าต่อให้คุณจะปั้นธาตุน้ำมาแล้วคุณจะมากลัวว่าจะแพ้ธาตุลมนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายอีกอย่างหนึ่ง monster ธาตุน้ำใน list ที่ผมเอามาเนี่ยมันสามารถสู้กับธาตุลมได้สบายเลยเพราะว่ามันไม่ได้ไปโจมตีมอนพวกนั้นนะครับมันแค่ heal ให้เพื่อนหรือว่า support เพื่อนเฉยๆซึ่งคนที่จะมาตีมอนธาตุลมตัวเนี้ยก็คือตัวผู้เล่น summoner ของคุณที่ใช้อาวุธธาตุไฟเท่านั้นเองสำหรับคนที่ไม่มี monster ที่ชอบเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแต่ละตัวให้ดูว่า เราควรที่จะเลือกประมาณไหนดี ถ้าคุณอยากได้ตัวที่มีทั้ง buff และ debuff ครบเครื่อง ผมแนะนำที่สุดใน list นี้เลยก็คือจินน้ำ มีทั้ง buff เกราะ buff ดาบ แล้วก็ทำดาบหักใส่ศัตรูนะครับขาดแค่อย่างเดียวก็คือ heal คุณก็สามารถไปเอา heal จากตัวอื่นได้ หรือถ้าคุณอยากได้ตัวชุบ คุณเป็นสายเติมคุณก็มีวาไฟ แค่มีจินน้ำคุณก็จะครบแทบจะทุกตำแหน่งแล้วครับผม หรือถ้าคุณต้องการตัวชุบ ทีนี้จะมีหลายตัวเลือกหน่อยนะครับ วาไฟชุบได้เกราะแตกได้ buff ดาบได้ หรือถ้าคุณอยากได้ชุบแล้วก็ heal ไปด้วย จะมีแค่ สอง ตัวเท่านั้นก็คือธาตุลม สอง ตัวเลยที่ทำได้ทั้งชุบทั้ง heal คืออาร์คลมกับพีทลม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวชุบธรรมดาที่เป็นธาตุน้ำก็อันดินน้ำส่วนตำแหน่งตัว heal ต่างๆ ก็จะได้แก่พีทไฟพีทน้ำแล้วก็อาร์คน้ำพีทน้ำเนี่ยข้อดีคือทำเกราะได้เหมือนกับจินน้ำส่วนอาร์คน้ำเนี่ยเอ่อ heal หมู่ heal แรง ส่วนพิษไฟก็ heal ได้แล้วก็มี buff อมตะ ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คืออาร์คไฟอาร์คไฟเนี่ยลบ buff กางปีก แล้วก็มี buff ทำ damage ให้กับศัตรูด้วย ส่วนอีก สอง ตัวด้านขวาของธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยเป็นตัวทางเลือกที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปปั้นตัว support ตัวอื่น หรือว่าตัวชุบตัว heal ตัวอื่นที่เป็น สาม สี่ ดาวเนี่ยมันก็ได้เช่นกัน คุณก็อาจจะเลือกตัว damage ที่เป็น ห้า ดาวเป็นทางเลือก สอง ตัวที่ผมแนะนำเลยก็จะมีโพล่าน้ำกับโพล่าไฟโพล่าไฟเนี่ยตีบอสแรงมาก ส่วนโพล่าน้ำเนี่ยเอาไว้เคลียร์ดันต่างๆ พวกที่แบบเจอ monster เยอะๆโพล่าน้ำก็จะเคลียร์แบบหมู่ได้ดีมากเลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือพวก monster สี่ดาวขั้นเทพนะครับ โดย monster สี่ตัวเนี้ยผมจะเรียกได้ว่าเป็น สี่จตุรเทพเลย เรียกได้ว่าความสามารถนี้แทบจะเกิน สี่ ดาวไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ โดยทุกตัวเนี่ยสามารถที่จะ heal ได้นะครับ เป็นตัว heal เลือดทั้งหมดเลย แต่ว่ามีความสามารถพิเศษอื่นเพิ่มเติมมาทุกตัวเลยนะครับ โดยมาดูกันทีละตัวนะครับ นอกจาก heal แล้วพวกเขาทำอะไรได้บ้าง เริ่มที่ฮาปูไฟนะครับ มีทั้ง heal buff ดาบห้าม heal แล้วก็หักดาบศัตรูนะครับสี่ buff ในตัวเดียวนะครับ ถัดมานะครับเป็นผีน้อยน้ำนะครับ มีทั้ง heal buff โล่ปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง ซึ่งปลด ซี ซี ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าช้างน้ำนะครับ นอกจาก heal แล้วก็มี buff โล่แล้วก็ยั่วยุฝ่ายตรงข้ามนะครับ เป็นแท้งแล้วก็รับ damage ได้ดีมากๆจาก passive ของเขานะครับ ช่วยลด damage ได้ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นวูฟน้ำนะครับ ตัวนี้แทบจะครบเครื่องที่สุดในบรรดาสี่จตุรเทพเลยนะครับ มีทั้ง heal buff ดาบ buff คิทำให้ติดคิง่ายขึ้น แล้วก็เกราะแตก แล้วก็มี buff attack speed ด้วยนะครับ โคตรโหดเลยนะครับ ตัวเดียวตัวนี้นะครับวูฟน้ำจะเห็นได้ว่า สี่ ตัวนี้นี่คือแทบจะเป็น ห้า ดาวไปแล้วนะครับ คือแบบมีทั้ง ห้าหก อย่างในตัวเดียวเลยนะครับ สมกับเป็นตัวที่เขาหากันให้ฟักกันไปหมดเลยนะครับ
ก็หากันให้ฟักไปหมด
ต่อมานะครับก็จะเป็น monster สาม ดาวชั้นดีนะครับ โดย monster สาม ดาวเนี่ยผมแนะนำว่าใน สาม ตัวหลักที่เราจะปั้นเนี่ยควรจะมี monster สาม ดาวอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบอกกันในเหตุผลต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูเรื่อง สาม ดาวชั้นดีที่เราควรจะปั้นกันสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ โดยผมแนะนำให้เลือกตำแหน่งที่ตัว ห้า ดาวหรือว่าตัว สี่ ดาวอีก สอง ตัวของเราเนี่ยมันขาดอยู่นะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ตระกูลหลักๆนะครับ ก็จะมีตระกูล fairy ตระกูลกอ แล้วก็ตระกูลพิกซี่นะครับ โดยเริ่มที่ตระกูล fairy ก่อน fairy ไฟเนี่ยจะลด Attack ศัตรูแล้วก็ลด Attack Speed ด้วย แล้วก็ทำให้ติดเผาไหม้นะครับ จริงๆผมอ่านดูแล้วมันไม่มีมึนงงนะครับใน skill ของมันเนี่ย ถัดมาจะเป็น fairy ธาตุลมนะครับ ตัวนี้จะ heal ได้แล้วก็ลด def อีกทั้งยังปลดเอฟเฟกต์ลดพลังได้ด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์ลดพลังที่ปลดได้เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ติดพิษนั่นเองนะครับ ถัดมาจะเป็นตระกูลกอทั้งสามธาตุนะครับ จะเก่งในเรื่องการลบ buff ศัตรูนะครับ กอไฟเนี่ยจะลบ buff คิกับ cri damage นะครับ ส่วนกอน้ำจะลบ buff อมตะ แล้วก็กอลมจะลบ buff def นะครับ ต่อมาจะเป็นพิกซี่นะครับ พิกซี่น้ำเนี่ยจะเป็นตัวทำ damage ชั้นดีนะครับ ก็คือสามารถที่จะลด Attack Speed แล้วก็ประทับตาได้ด้วย ประทับตาก็คือจะทำให้ศัตรูโดน damage เพิ่มขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพิกซี่ลมนะครับ ก็จะเป็นตัว sup ไปแทน ก็ลด Attack Speed ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะมีเพิ่ม Attack กับเพิ่ม Def ด้วยนะครับ ก็คือ buff ดาบกับ buff โล่นั่นเอง เกมนี้นะครับจะมี monster ห้าดาวหนึ่งตัวที่เขาแจกฟรีนะครับ ก็คืออัศวินเวทมนต์ธาตุน้ำนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเฉยๆนะครับ คือไม่ควรปั้นนะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ลองดูนะครับ monster ตัวนี้เป็น monster ห้าดาวนะครับ skill หนึ่งก็คือตีธรรมดา แล้วก็ skill สองก็คือลด def skill สามก็คือดูดเลือดนะครับ แล้วเขาบอกว่าลด Attack ลงด้วย แต่ผมไม่เห็นมันจะลด Attack นะครับ มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ด้วย ก็อาจจะเขียนผิดก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่าไม่ควรที่จะปั้น ลองเทียบตัวนี้กับวูฟน้ำดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมถึงไม่ควรปั้น เหตุผลที่เราควรจะปั้น monster สามดาวนะครับ ในการที่เราจะวิวัฒนาการ monster เนี่ย ทรัพยากรที่เราจะต้องใช้กับ monster ตัวนั้นก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวนั้นเป็น ห้า ดาวตั้งแต่เกิด เขาก็ต้องใช้เรนโบว์มอนแบบ ห้า ดาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก สาม ดาวตั้งแต่เกิดเนี่ย จะขึ้นเป็น หก ดาว ก็ต้องใช้เรนโบว์มอนที่เป็น สาม ดาวเหมือนกันนะครับ หรือว่า monster ที่เป็น สี่ ดาวก็ต้องใช้เรนโบว์มอนสี่ดาวเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่า สาม ดาวเนี่ยมันก็ต้องหาง่ายกว่าอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของการปลุกพลังเนี่ย monster ระดับ สาม ดาวก็ใช้ทรัพยากรที่น้อยกว่านะครับ ถ้าเป็น สี่ ดาวกับ ห้า ดาวเนี่ยก็จะใช้ทรัพยากรที่มากขึ้นตามไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือการอัพ skill นะครับ เมื่อเราเป็นมอนสามดาวเนี่ยเราเปิดได้ซ้ำบ่อยขึ้นมากกว่า monster สี่ดาวหรือว่า ห้า ดาว มาดูที่คิเมล่าไฟนะครับ จาก skill เนี้ย เลเวลหนึ่งนะครับทำ damage อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ถ้าอัพจนเต็มนะครับ ก็จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณเท่าตัวกว่าๆมาดูที่พิกซี่น้ำกันนะครับ skill นี้จะทำ damage ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตนะครับ และถ้าเกิดว่าเราอัพ skill จนเต็มนะครับ ซึ่งมันอัพง่ายกว่าตัว ห้า ดาวแน่นอนอยู่แล้ว เห็นไหมครับว่าขึ้นมาเท่าตัวเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราอัพตัว สาม ดาวแล้วก็ทำ skill เต็มได้เนี่ยมันแรงมากนะครับ คุณคิดว่ากว่าจะทำ ห้า ดาว skill เต็มเนี่ยมันนานแค่ไหนครับ มันใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ โดยเผลอๆจะต้องใช้เดวิลมอนด้วย เพราะว่าเราคงเปิดไม่ได้ซ้ำบ่อยๆ แต่สำหรับพิกซี่นี่สบายเลยครับ แป๊บเดียวก็ได้ skill เต็มแล้ว สุดท้ายนะครับคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องปั้นมอนตามคำแนะนำเสมอไปนะครับ คุณอาจจะมี monster ที่คุณคิดว่ามันดีกว่า หรือคุณชอบมันมากกว่า แล้วก็เล่นเพื่อความสนุกก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนอาจจะคิดว่ามอนบางตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น หรือมีตัวที่ดีกว่าเนี่ย พวกคุณก็สามารถที่จะโต้แย้งได้นะครับ ผมไม่ใช่คนที่เล่นถูกทุกเรื่อง เพราะผมเองก็เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมหาข้อมูลเท่าที่ผมเล่นได้ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบ content แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามครับ